ครับบริษัท Aiyara แพลนเน็ตเป็นบริษัทขายตรงของคนไทย ซึ่งก่อตั้งในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ในปีนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ครับที่ต้องการจะสร้างคุณค่าสู่ครอบครัวไทยและก็สังคมไทย เรามองเห็นโอกาสครับว่า โอกาสในประเทศไทยที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีรายได้ที่ดีเนี่ยยังมีอีกกว้างขวางและก็มากมาย เราจึงตระหนักครับที่จะร่วมกันสร้างคุณค่าสู่ครอบครัวและก็สังคมไทย ผู้บริหารพนักงานและนักธุรกิจอิสระทุกคนมีปณิธานร่วมกันครับ ที่จะใส่ใจกันแบ่งปันกันและเติบโตด้วยกันครับไปภายใต้ปรัชญาที่ว่า we care we share we grow เราจะเติบโตด้วยกันนะครับสู่ความสำเร็จร่วมกันครับ ครับจากประสบการณ์ในอุตสาหกรรมขายตรงกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมเองได้เริ่มต้นจากการเป็นผู้จำหน่ายอิสระ แล้วก็ได้เริ่มทำการตลาดนะครับอย่างลองผิดลองถูก ผมเองก็ มองเห็นนะครับว่าธุรกิจขายตรงมันต้องเริ่มต้นจากความรู้ ก็ได้พัฒนาตัวเองครับจนกระทั่งว่ามารับหน้าที่รับบทบาทในการเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดของบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่สองแห่ง จากตรงนั้นนะครับทำให้เราเห็นประสบการณ์ในมุมที่กว้างขึ้น และเราได้เข้าไปทำหน้าที่ในการวางระบบคอมพิวเตอร์ให้กับบริษัทขายตรงอีกหลายบริษัทนะครับผมกับน้องชายครับคุณกิติศักดิ์บุราศรีเราเปิดเป็นบริษัทชื่อว่า Aiyara แพลนเน็ตนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำหน้าที่ในการวางระบบคอมพิวเตอร์ให้กับบริษัทขายตรงต่างๆ เราจึงมองเห็นครับว่า คอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับที่จะช่วยผลักดันสนับสนุนให้บริษัทขายตรงเติบโตนะครับจากจุดนั้นครับเรามองเห็นว่าถ้าเราจะเริ่มต้นธุรกิจขายตรงให้เติบโตต้องเริ่มต้นจากรั้วมหาวิทยาลัยครับ ผมเองในฐานะของที่ปรึกษาของชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ จึงได้ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์เกื้อกูลสุนันทเกษมนะครับท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภาควิชาการตลาดคณะวิชาการจัดการ เราได้ร่วมกันร่างหลักสูตรวิชาการขายตรงครับและเริ่มเปิดทำการสอนนะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้ว จากจุดนั้นครับผมก็เลยมองเห็นในมุมที่กว้างขึ้นว่าถ้าเราต้องการจะให้ธุรกิจขายตรงเนี่ยเติบโตนะครับเราต้องเริ่มต้นทำงานร่วมกับทางภาครัฐนะครับจึงได้ร่วมกับเพื่อนๆในอุตสาหกรรมขายตรงครับที่เป็นผู้ประกอบการด้วยกันเอง ร่วมกันก่อตั้งนะครับสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยทำให้เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับภาครัฐได้มีโอกาสทำความเข้าใจว่าภาครัฐต้องการอะไรภาคเอกชนต้องการอะไรนะครับจุดนั้นก็เป็นที่มาของการจะก้าวไปสู่การพัฒนา พรบขายตรงให้มีความครอบคลุมนะครับอุตสาหกรรมขายตรงและไม่ได้มองการกำกับดูแลอย่างเดียวแต่เป็นการมองในภาพของการส่งเสริมด้วยผมมองว่าอุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยนะครับ เมืองไทยวันนี้เนี่ยยังเติบโตได้อีกมากมายครับผมว่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำไปเพราะอะไรล่ะครับท่านดูสิครับว่าอุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยเรามองดูผิวเผินนะครับว่ามี นักธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายกว่าสิบล้านคนแต่เมื่อเทียบกับ จี ดี พี แล้วนะครับยอดรวมของอุตสาหกรรมขายตรงนะครับยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยยังมีโอกาสเติบโตได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำไป วันนี้ธุรกิจขายตรงเนี่ยเปิดกว้างมากครับตั้งแต่กฎหมายขายตรงนะครับที่จะมีพรบจะมีการประกาศใหม่นั้นก็มีการทำการศึกษาว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นยังไงนะครับก็เรียกว่าเน้นการส่งเสริมนะครับมากกว่าการกำกับและควบคุมในขณะเดียวกันปัจจุบันนี้ นักศึกษานะครับหรือผู้คนมากมายก็ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นลูกจ้างไปตลอดต้องการจะเป็นเจ้าของธุรกิจต้องการจะทำธุรกิจอิสระนะครับวันนี้มีคนจำนวนมากครับต้องการจะเข้ามาทำธุรกิจอิสระโดยเฉพาะธุรกิจขายตรง ปัจจุบันนี้คนมีความเข้าใจเรื่องธุรกิจขายตรงมากขึ้นมีการยอมรับธุรกิจขายตรงมากขึ้นนะครับแล้วก็นับเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้อุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นครับ ในขณะเดียวกันดูสิครับว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในการสื่อสารเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ถูกง่ายและก็ครอบคลุมคนส่วนใหญ่ก็เริ่มที่รู้จักเทคโนโลยีเช่น โซเชียล Network หรือว่าเป็น เครื่องมือสื่อสารอื่นๆเนี่ยนะครับก็เปิดกว้างมากขึ้นง่ายและถูกซึ่งจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ธุรกิจขายตรงเนี่ยเติบโตนะอย่างกว้างขวางในอนาคตครับ วันนี้ต้องบอกว่าเรามีผลิตภัณฑ์ครับซึ่งมีความโดดเด่นและแตกต่างนะครับเรามีสินค้าซึ่งครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคนะครับอยู่สี่กลุ่มกลุ่มสุขภาพกลุ่มความงามกลุ่มกระชับสัดส่วนและกลุ่มเพื่อการเกษตรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสินค้าที่เป็นกลุ่มเพื่อสุขภาพนั้นนะครับค่อนข้างจะเป็นสินค้าที่โดดเด่นและแตกต่างจากสินค้าทั่วไปเราได้งานวิจัยครับเป็นงานวิจัยจากงาดำ ซึ่งเป็นงานวิจัยไม่มีงานวิจัยไหนนะครับเทียบเคียงได้เลยนะครับโดยรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงเทวิเลิศครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศ หัวหน้าหน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ จากประสบการณ์งานวิจัยทางด้านงาดำนะครับ สารสกัดงาดำเนี่ยเราพบว่ามีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์มากมายเลยนะครับ ผมอยากจะขอยืนยันว่าองค์ความรู้วิจัยที่เราได้ เราได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารต่างประเทศ เราแล้วเราได้จดสิทธิบัตรทั่วโลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพบว่าสารสกัดเซซามิลหรือสารสกัดจากงาเนี่ยสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพในเรื่องของโรคกระดูกพรุนในเรื่องของโรคข้อเสื่อม ในเรื่องของภูมิต้านทานที่จะมี ขึ้นในร่างกายได้ เป็นอาหารเสริม ชนิดหนึ่งนะครับที่มีผลงานวิจัย รองรับนะครับ ซึ่งในตลาดในปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยจะมีคำกล่าวอ้างค่อนข้างเยอะนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Aiyara แพลนเน็ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผลงานวิจัยรองรับ
นอกเหนือจากนี้สินค้าในกลุ่มสุขภาพนะครับ กลุ่มความงามกระชับสัดส่วนและเพื่อการเกษตรนะครับ เรามีความมุ่งเน้นสินค้า มีงานวิจัย มีงานนวัตกรรม ซึ่งมีความแตกต่างและโดดเด่นครับ รวมไปถึงวันนี้ความโดดเด่นอีกด้านหนึ่งของบริษัทไอยราแพลนเน็ตก็คือเรื่องของระบบการฝึกอบรมครับ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จความรู้ความเข้าใจในธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ บริษัทไอยราแพลนเน็ตเราตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ เราจึงได้ตั้งเป็นสถาบันพัฒนาศักยภาพนักธุรกิจอิสระของบริษัทไอยราแพลนเน็ตขึ้นมาเอง ภายใต้การนำของอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่คร่ำวอดในธุรกิจประกันชีวิต ธุรกิจขายตรงมาเป็นระยะเวลากว่า สาม ทศวรรษแล้วครับ ท่านให้เกียรติกับบริษัทไอยราแพลนเน็ตมาเป็นรองประธานกรรมการของบริษัท ท่านเองนะครับได้ทำการศึกษาค้นคว้านะครับและพัฒนานักธุรกิจนะครับ ขายตรงนะครับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปีนั้น ท่านพบว่าถ้าต้องการจะให้องค์กรเติบโตต้องเริ่มต้นจากคนที่มีความรู้ เราจึงวางระบบการฝึกอบรมเป็นขั้นตอนครับ ตั้งแต่ขั้นเบสิกไปถึงขั้นสูงสุดถึง ห้า ขั้นตอนครับ เราเชื่อว่าหลักสูตรของเราสามารถจะนำท่านสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง เนื่องจากเราเนี่ยเป็นผู้ที่เคยวางระบบคอมพิวเตอร์กับบริษัทขายตรงต่างๆ วันนี้เรามองเห็นครับว่าคอมพิวเตอร์นั้นจะมีบทบาทนะต่อการจะทำให้บริษัทขายตรงประสบความสำเร็จ ให้นักธุรกิจขายตรงประสบความสำเร็จ เราจึงได้สร้างคอมพิวเตอร์นะครับ iSmart ขึ้นมา
ครับสำหรับระบบ ประมวลผล iSmart นะครับ เราออกแบบมาเพื่อจะเป็นออฟฟิศส่วนตัวเคลื่อนที่ของท่านครับ ท่านสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ไอทีของท่านเนี่ยในการทำ รายการต่างๆนะครับ ผ่านเครื่องอุปกรณ์มือถือของท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่าการจะสั่งซื้อสินค้า ท่านก็สามารถทำได้ผ่านระบบ iSmart ที่เราออกแบบครับ ในระบบ iSmart เรามีเรื่องของการ อนอกจากการลงทะเบียนสมาชิกใหม่ การสั่งซื้อสินค้าแล้วนะครับ เราก็จะมีเรื่องของการรับคำร้อง จะเป็นคำร้องหรือคำปรึกษานะครับ เราสามารถที่จะป้อนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ เพื่อที่จะให้พนักงานเนี่ยรับเรื่องแล้วก็ตอบกลับไปยังท่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากสำหรับคนที่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกวันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ นอกจากนั้นเนี่ยระบบก็ยังสะสมผลงานนะครับ มันเหมือนกับเป็นการสะสมผลงานของท่าน ไม่ว่าจะทำงานกี่วันส่งกี่ออเดอร์นะครับ มันก็จะถูกสะสมไว้เพื่อที่จะให้ท่านสามารถตรวจสอบแล้วก็วัดผลได้ครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยจะทำให้ทุกๆท่านสามารถทำงานได้อย่างอิสระนะครับทำงานได้ทุกๆที่ แล้วก็มีอิสระในชีวิตมากขึ้นครับ
นอกเหนือจากนี้ครับ จุดที่เป็นจุดแตกต่าง และก็โดดเด่นของไอยราแพลนเน็ตก็คือปณิธานร่วมกันครับ เราเชื่อครับว่าการทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จนั้น ไม่ใช่เพียงแค่คนหนึ่งคนใดประสบความสำเร็จ แต่เป็นการประสบความสำเร็จร่วมกัน เราจึงตั้งปณิธานร่วมกันในการที่จะเติบโตร่วมกัน ใส่ใจกันและแบ่งปันกัน ภายใต้สโลแกนที่ว่า We care we share we grow ครับ องค์ประกอบที่ครบครันก็จะเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ไอยราแพลนเน็ตเรามีแผนการปันผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจอิสระนะครับ จุดเด่นก็คือเราเน้นความง่ายครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าใครก็ทำได้ธุรกิจก็เติบโตนะครับ มีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาในธุรกิจไอยราแพลนเน็ตเพราะความง่ายของวิธีการปันผลตอบแทนของเราครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ก็สามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงการที่เรามีสถาบันการฝึกอบรมพัฒนานักธุรกิจอิสระ จึงมีส่วนช่วยเสริมให้ทุกคนเกิดความเข้าใจ และบวกกับแผนซึ่งง่ายทำให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ นอกเหนือจากนี้เรายังมีนวัตกรรมเทคโนโลยีในการช่วยสนับสนุนให้นักธุรกิจอิสระทำงานง่ายขึ้น เช่น การสั่งซื้อทางออนไลน์ การชำระเงินทางเซเว่นอีเลฟเว่น การชำระเงินทางตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ รวมไปถึงการที่มีบัตรเงินสด cash card ในการที่จะไปชักชวนนักธุรกิจอิสระ ซึ่งอาจจะไม่สามารถเช่นชาวต่างด้าวนะครับ อาจจะไม่สามารถเปิด book bank ได้ หรืออาจจะมีข้อจำกัดในการทำธุรกิจ ก็สามารถจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับเราได้โดยง่าย เราปิดจุดอ่อนของการทำการตลาด และเรากลายเป็นจุดเด่นนะครับในการทำตลาดให้ทุกท่านเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้โดยง่ายครับ ด้วยความพร้อมของบริษัทไอยราแพลนเน็ตนะครับ วันนี้จึงถือเป็นโอกาสในการที่จะเดินตลาด ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทย หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนนะครับ เท่ากับว่าเราจะมีตลาดซึ่งใหญ่มากครับ มีประชากรประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนนะครับ วันนี้ไอยราแพลนเน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้านะครับ แผนการปันผลตอบแทนนะครับ ความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ รวมไปถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เราสามารถจะก้าวไปสู่ตลาดอาเซียนได้อย่างง่ายมาก เราจะไม่รอครับ แต่เราจะบุกตลาดอาเซียนด้วยกัน วันนี้เคียงข้างไปกับเราครับ บริษัทไอยราแพลนเน็ตครับ